วันนี้พามาหมูจุ่มเจ๊โส
คนเยอะมาก
ร้านนี้เป็นแบบ à la carte นะคะ เลือกสั่ง 19 บาทอุ๊ย10 บาทก็มี 5 บาทก็มีอะตามนี้
น้ำซุปมีสามน้ำค่ะ มีน้ำใส น้ำดำ แล้วก็แจ่วฮ้อน
โอเค
สั่งไปแล้วจ้า
สั่งไปแล้วจ้า
น้ำดำแล้วก็หม้อแจ่วฮ้อน
วันนี้เรามา 7 คนก็คือได้ 3 เตา อันนี้เป็นชุดรวมหมู 99 บาท หมูน่ากินนะนี่ หมูสด รวมทะเล
A few minutes later.
ร้อนหน้ามากนั่งรอมา 5 นาที
ถ่านจะมอดแล้วครับ
ถ่านจะมอดแล้ว กระทะอยู่ไหน ของมาทุกอย่างแล้ว แต่ตอนนี้เตาไม่มา มาแล้วจ้ะ ตอนนี้กระทะมาแล้วนะ แต่น้ำซุปยังไม่มา จริง ถือไว้เหมือนโดนทำโทษ รอน้ำ ยังรอน้ำซุปต่อไป
รอครึ่งชั่วโมงละต้มซุปอยู่เนี่ยกระทะเพิ่งมา
มาแล้วน้ำซุปหุยเทไหมอะ เมื่อไหร่จะได้กิน ดูความลึก ดูความลึก เนี่ยแหละจุดเด่นเขาคือความลึกของหม้อกระทะ ฉันว่ารสชาติน้ำดำมันเหมือนมาม่าช้างน้อยรสสาหร่ายอะ เปรี้ยวนำอะ
เปรี้ยวผงมะนาว
เปรี้ยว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  ใช่แล้วตับ
ระเบิด
อืม เด้งดึง ต้องปิ้งแป๊บเดียวอย่าปิ้งนานมันจะแห้ง
อืม
ดูความลึกของขอบ เอาช้อนลงไปได้ทั้งอัน ลงไปแบบแหวกว่ายเอา
ครับ โชว์ระบบล็อกเลย นี่ไงเป็นระบบฝาล็อก ปิดใช่ไหมหมุนลงไปแล้ว
เฮียมาก รสชาติยังไง
รสชาติแบบทะเล
ไม่ใช่น้ำซุปเหรอ
กินทะเล
โอ้โห ขนาดนั้น พี่อ้ำ
เต็มเท่าไหร่
เต็ม 10
8
ฉันให้ 8.5 ฉันหักน้ำซุปมันแบบมะนาวปลอมๆนิดนึง แล้วก็
รอเตาจนถ่านจะมอด
เออ แล้วก็หักบริการ
อันนี้พูดจริงนะ
ช้านิดนึง เพราะว่าคนเขาเยอะ พนักงานเขาน่าจะไม่พอ แต่รวมๆคือ เออ อร่อย ดีและถูก
ดีและถูก
เดี๋ยวรอดูบิลว่ากี่บาท คนละ 162 บาท ถูกกว่าที่คิดนะ ตอนแรกฉันคิดว่าแบบ 200 เออ อันนี้ 100 ไม่ถึง 200